สวัสดีจ้า คลิปนี้กี้พามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบน วันที่ 7 กรกฎาคม 2564 เวลา 2 ทุ่มเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าฝนอยู่ไสแน่ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแรงขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ หนองบัวลำภูเกือบทั้งจังหวัด หนองคายเกือบทั้งจังหวัดจ้า อำเภอน้ำโสม อำเภอบ้านเพ็ญ อำเภอบ้านผือ อำเภอหนองวัวซอ อำเภอหนองแสง อำเภอกุมภวาปี อำเภอโนนสะอาด อำเภอสร้างคอม อำเภอบ้านดุง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลยเกือบทั้งจังหวัด อำเภอคอนสาร อำเภอแก้งคร้อ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ อำเภอภูผาม่าน อำเภอชุมแพ อำเภอสีชมพู อำเภอเวียงเก่า อำเภอหนองนาคำ พี่สุริยามีฝนละเด้อ หนองนาคำ จั่งใดมาเว้าให้กี้ฟังหน่อยเด้อจ้า อำเภอภูเวียง อำเภอหนองเรือ อำเภอเขาสวนกวาง อำเภออุบลรัตน์ อำเภอน้ำพอง อำเภอซำสูง อำเภอกระนวน อำเภอบ้านฝาง อำเภอเมือง อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร อำเภอชื่นชม อำเภอนาดูน อำเภอวาปีปทุม อำเภอยางสีสุราษฎร์ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม อำเภอท่าคันโท อำเภอห้วยเม็ก อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอศรีสงคราม อำเภอท่าอุเทน อำเภอโพนสวรรค์ อำเภอเมืองนครพนม อำเภอปลาปาก อำเภอเรณูนคร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่ง อำเภอชนแดน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอจตุรพักตรพิมาน อำเภอปทุมรัตต์ อำเภอหนองฮี อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอโพนทราย อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อำเภอศิลาลาด อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ โคราชเกือบทั้งจังหวัดจ้า บุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัด ดีใจนำหลายค่ะ สำหรับพื้นที่อำเภอจังหวัดที่จะมีฝนในคืนนี้เนาะ ผู้ใดต้องการน้ำก็พอสิได้น้ำแล้วล่ะ กี้ว่าเนาะ จั่งใดมาส่งข่าวมาแจ้งข่าวได้เลยจ้า มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย